แต่อยากจะเคลียร์ประเด็นตรงนี้สักนิดหน่อยเมื่อเช้านี้ไม่มีเวลา ศึกทนายน้อง
อ่ะ
ระหว่างทนายจุกรูเดชากับทนายนิด้าสรัญญาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเมื่อวานนี้จริงๆเขาร่ำมาก่อนหน้านี้แรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่สมัยครั้งหนึ่ง ตอนนั้นทนายตั้มยังอยู่ข้างนอก
อืม
มีการพาดพิงไปถึงทนายนิด้า
ค่ะ
แล้วไปในทำนองเรื่องส่วนตัวสักหน่อย ทนายเดชาก็ออกมาโพสต์ลักษณะเป็น ประเด็นเกี่ยวกันเนี่ยท่านผู้ชม คงจะจำได้นะผมไม่อยากจะไปขยายความนะ แต่เอาเป็นว่าล่าสุดเอาเมื่อวานนี้เลยน้อง
คือที่มาที่ไปอ่ะเริ่มต้นจากว่าทนายเดชาบอกว่าเมื่อวานจะมีการแถลงข่าวใช่ไหมคะ
อืม
แล้วตอนหลังยกเลิกไปทีนี้ตอนช่วงค่ำๆทนายนิด้าก็เลยโพสต์
อืม วิ่งส่วนเมื่อวานนี้คุณเดชาก็แถลงนะ
ค่ะ
แถลง
เป็นไลฟ์
แล้วยัง เออเป็นไลฟ์เป็นไลฟ์เออเออ
ใช่ไหม ค่ะ ทนายนิด้าก็เลยโพสต์บอกว่าเกี่ยวข้องแค่หาง
อืม
แต่อยากตั้งโต๊ะแถลงข่าว เจ้าของคดีเขาทำมาตั้งนาน
อืม
ไม่เคยให้สัมสักช่องหนึ่งเอ็นดู
อ้าว ขณะที่ในส่วนของยังไงต่อ
ในเวลาต่อมาไม่นานนักทนายเดชาก็เลยโพสต์ค่ะ
ต้องคู่กันต้องคู่กันยังไงนะ
ก็เลยโพสต์โต้ ผมเป็นทนายความของคู่กรณีคดีแสตมป์
อืม อืม
ได้รับมอบหมายจากทนายความเจ้าของสำนวนลูกความให้แถลงข่าว
อืม
ส่วนทนายความฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องเผือก
อืม
เอาตัวเองให้รอดก่อน
อืม
แล้วก็ในคอมเมนต์ยังโพสต์เพิ่มเติมด้วยค่ะ บอกเป็นทนายความต่างคนต่างทำหน้าที่ไม่ต้องเผือกไปยุ่งเกี่ยวกับฝ่ายตรงข้ามของตัวเอง ควรจะมีมารยาทบ้างนะครับ
อะไรเผือกแปลว่าอะไร
ส่วน ก็คือเผือก
อ๋อไม่ต้องเผือกเออเออยังไง
ส่วนตัวผมไม่อยากยุ่งกับใคร ได้รับมอบหมายจากลูกความให้ทำอะไรก็ทำแค่นั้นแหละจบ
อืม
หลังจากนั้นก็ตัวใครตัวมันไม่ได้มีหน้าที่ไปรับรองความถูกต้องของใครด้วยครับ
แล้วยังไงต่อ
อ่า
อ่าดูของพี่ก็ได้น้อง หา
ทีนี้
หาไม่เจอ
ทีนี้
ยังยังเขียนเม้นเพิ่มเติมอีกใช่ไหม แล้วยังไง
ใช่ ทนายนิด้าค่ะ ก็โพสต์เนี่ยอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็แคปอันที่ทนายเดชาโพสต์เนี่ยแหละว่าเป็นทนายความของคู่กรณี
อืม
แล้วได้รับมอบหมายจากทนายความเจ้าของสำนวนให้มาแถลงข่าวทนายนิด้าก็แคปมาแล้วก็โพสต์เหน็บอีกครั้งหนึ่งบอก
อืม
มีคนส่งให้ดู เขาคงเข้าใจว่าทนายเดอาจจะโพสต์ว่านิด้า แต่นิด้าว่าทนายเดไม่ได้หมายถึงนิด้าหรอกค่ะเพราะเขาด่าทนายที่เอาตัวรอดไม่ได้
อืม
แต่นิด้าเอาตัวรอดได้ค่ะ ก็มันมีช่องหนึ่งไงคะมีช่องมีมีท่อนสุดท้ายอะค่ะที่บอกทนายความฝั่งตรงข้ามไม่ต้องเผือกเอาตัวเองให้รอดก่อน
อืม อ่าทางนี้บอกว่า
คุณนิด้าก็เลยบอกเขาไม่ได้ว่านิด้าหรอกค่ะ เพราะว่านิด้าเอาตัวรอดได้
ค่ะ อ่าอะไรนะ
บอกทนายที่เอาตัวไม่รอดจะเคยชนะคดีทนายเดมาได้อย่างไรถูกไหมคะ
ถูกไหมหมายถึงทนายนิด้าเคยเป็นทนายฝั่งคู่กรณีคุณเดชาและชนะคดีมาเหรอ
อ่ะประมาณนั้น
ฮะแต่นี่ไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักมันจะอยู่ที่คุณเดชาเมื่อวานนี้บอก ได้ทราบข้อมูลว่าประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองที่มันเกิดขึ้น
อืม
เป็นฝ้าของคุณแสตมป์
ไปร้องเรียนกองทัพบก
ไปร้องกับกองทัพบกแล้ว
แล้ว กองทัพบกก็เลยเรียกนายพลเข้าไปชี้แจง
อืม
แล้วนายพลเอาหลักฐานเป็นแชทเข้าไปให้กองทัพบกดู
แล้วกองทัพบกกรรมการก็เห็นว่ามันหมิ่นเหม่เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
อ่ะ ใช่
แล้วมันนอกเหนือการจัดการของคู่กรณีคุณสแตมแล้วเพราะเป็นเรื่องของกองทัพไปแล้ว
ค่ะ อืม
คุณเดชาระบุว่ามันหมิ่นเหม่แต่เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณสแตม
ไปร้องเรียนกองทัพบกก่อน
แต่เมื่อเช้านี้ คุณทนายนิด้าว่ายังไง
นิด้า บอกได้แคปข้อความที่ทนายเดชาลงเนี่ยค่ะว่าคุณสแตมไปร้องเรียนกองทัพบกไปถามคุณสแตมมาว่าจริงไหม
อืม อืม
ที่ทนายดอเด็กเขาโพสต์พาดพิงคุณสแตมไว้แบบนี้
อืม
คือบอก กล่าวหาว่าคุณสแตมไปร้องเรียนกองทัพบกแล้วคุณสแตมก็มาโดนดำเนินคดีเองอ่ะ
เออไม่ได้เป็นว่าอยู่ดีๆเขาไปแจ้งความคล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ อ่าซึ่งทนายนิด้าบอกได้รับคำตอบจากคุณสแตมว่าไม่เคยร้องครับ
อ้าวท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เพื่อความชัดเจนน้องไบรท์พี่ฝากน้องถามคุณสรัญญาก็แล้วกัน ทนายนิด้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าชื่ออะไรนะ
ทนายนิด้าชื่อจริงๆคุณสรัญญาหวังสุขเจริญค่ะ
อ่าเดี๋ยวต้องเอ่ยชื่อสักนิดหนึ่ง อ่าคุณสรัญญาหวังสุขเจริญ อ่าสวัสดีครับคุณนิด้าฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สรยุทธสวัสดีน้องไบร์ทค่ะ
ค่ะ
อ่าเอาเรื่องร้อนก่อนเลย ตกลงเป็นทนายให้สแตมถูกไหมเอางี้ก่อน
ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าที่คุณเดชาเขาบอกว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย อ่าที่มันยุติไม่ได้ก็เพราะว่าคุณสแตมเนี่ยเป็นฝ่ายไปร้องกองทัพบก ว่า อ่าพ่อของคู่กรณีที่เป็นนายพลเนี่ย ไป ขู่เขาด้วยการจะยัดข้อหาหนึ่งหนึ่งสองสแตมเลยร้องกองทัพบกเป็นที่มาของการที่กองทัพบกเมื่อถูกร้องกำลังพลถูกร้อง
ค่ะ
ก็เรียกพ่อของคู่กรณีมาสอบ พ่อคู่กรณีก็เลยเอาแชทให้กองกรรมการของกองทัพดูกรรมการกองทัพบอกมันมีข้อความหมิ่นเหม่หนึ่งหนึ่งสองเรื่องก็เลยหยุดไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าในมุมของคุณนิด้ากับสแตมเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ เออ
ฮัลโหล
เออเสียงเสียงหายค่ะเสียงหายค่ะ
ไม่หายไม่หายเอาว่าไปเลยครับเป็นยังไง
หมายถึงประเด็นเรื่องร้องหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมคะที่คุณสแตมไปร้องเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เออนิด้านิด้าต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นที่นิด้า เห็นก็คือจากในเพจทนายคลายทุกข์ก่อนเนี่ยแหละว่าเขาไปโพสต์ข้อความแบบนั้นจริงๆว่าคุณสแตมไปร้องเรียนนิด้าก็เลย
อืม อืม
ทักไปถามคุณสแตมทักไปเมื่อคืนนี้เลยเพราะนิด้าเพิ่งเห็นโพสต์คุณเดชาเมื่อคืน
อืม ครับ
คุณสแตมยืนยันว่าไม่เคยไปร้องเรียนที่ไหนเลยแล้วก็ แล้วก็เขาอยู่ต่างประเทศมาหลายวันแล้ว
อืม
แล้วนะตอนนี้ก็ยังอยู่ต่างประเทศ
อืม
แล้วก็ยืนยันว่ายังไม่ได้เคยไปร้องเรียน เรื่องเรื่องการที่ว่านายพลข่มขู่อะไรเลยอันนี้ได้รับการยืนยันจากตัวคุณสแตมด้วยตนเองแล้วนิด้าเป็นคนถามคุณสแตมด้วยตนเองค่ะ
อืมคือเมื่อคุณเดชาโพสต์อย่างนี้ก็เลยเพื่อความมั่นใจคุณนิด้าก็เลยถามคุณแสตมป์อีกทีหนึ่งถูกไหม
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะเพราะนิด้าเห็นข้อความที่ที่ทนายคลายทุกข์เขาโพสต์นั่นแหละนิด้าก็เลยทักไปถามคุณสแตมว่าเอ๊ะคุณสแตมไปร้องเองโดยที่ไม่ได้ปรึกษาทนายหรือเปล่าคือคือโดยปกติแล้วอ่ะ
อืม อืม
เออส่วนใหญ่หลายๆเรื่องเขาก็จะปรึกษาเขาก็จะถามหรือบางทีถ้าอะไรที่ไม่ได้อยู่ในวิสัยที่เขาสามารถทำเองเขาก็จะมอบหมายให้ทนายเป็นคนทำ
อืม
นะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณสแตมเนี่ยมีทนายความ
อืม
มีทนายความนอกจากนี้ตัวนิด้าเองจะมีทนายความอยู่อีกคนนึงนิด้าก็โทรไปถามเพื่อ
ครับ
make sure ว่าเขาไม่ได้ปรึกษานิด้าแล้วไปทำเองหรือเขาไปปรึกษาทนายอีกท่านหนึ่งแล้วไปทำหรืออะไรหรือเปล่าก็คือได้รับคำตอบยืนยันจากตัวคุณสแตมเองก็คือเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าไม่ไม่ได้มีการ
อืม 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 ว่า
ปรึกษาใครเพราะก็ไม่ได้มีการไปยื่นข้อร้องเรียนอะไรเลยจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะก็มีแค่เพียงการแค่พูดบนเวทีอะไรเท่านั้นตามที่เห็นตามสื่อตามข่าวนอกเหนือจากการที่นอกเหนือจากส่วนตรงนั้นไม่เคยมีทำหนังสือหรือไปยื่นข้อร้องเรียนหรือไปกล่าวโทษอะไรในกับกองทัพบกเลยค่ะ
อืม เอาถ้างั้นอีกฝั่งก็โกหกสิ
ก็ถ้าถ้าถ้าในถ้าลูกความนิด้าพูดความจริงอีกคนนึงก็ต้องโกหกค่ะ
อืมอืม อ่าตอนนี้อ่านิด้าก็ต้องเชื่อลูกความก่อนว่าเขาไม่เคยไปร้องกองทัพบก
ถ้าส่วนตัวของนิด้าเองนิด้าเชื่อลูกความนิด้าค่ะ
อืมอืม เมื่อเช้านี้
เพราะนิด้านิด้าได้พูดคุยกับตัวลูกความด้วยตนเองแต่ว่าทีนี้เนี่ยนิด้าเอ่อนิด้าก็ไม่รู้ว่าตัวของทนายคลายทุกข์เขาได้รับสารมาจากใครยังไงแต่ว่าถ้าไปนั่งได้ดูคอมเมนต์ต่อเขาบอกว่าเขาถามจากนายพลมา
อืม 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 ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่านายพลคนนั้นรู้ตื้นลึกหนาบางแค่ไหนแล้วก็ส่งส่งสารนี้มาให้ทนายคลายทุกข์
อืม อืม
ได้มีการตรวจสอบจริงๆไหมได้เคยมีการเห็นหนังสือร้องเรียนไหมก่อนที่จะมาโพสต์อะไรในตรงนี้หรือเกิดความคลาดเคลื่อนอะไรแต่ว่าสำหรับนิด้านิด้านิด้าค่อนข้างมั่นใจในตัวในตัวจากการสอบถามเพราะว่ามันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่ตัวคุณสแตมเขาจะโกหกนิด้าว่าเขาไปร้องเรียนแล้วมันแล้วไม่ได้ร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยนิด้าว่ามันไม่ใช่ข้อความที่จะต้องมานั่งโกหกกันนะคะ
อืม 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 เออ
เพราะว่าเราซักข้อเท็จจริงกันเรื่องอะไรที่ที่มันที่มันเชิงลึกกว่านี้หรือเป็นความลับกว่านี้เขาก็แชร์ให้ทนายความฟังเหมือนที่ปรากฏตามสื่อค่ะทนายก็ได้รับรู้รับฟังมา
อืม
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะเราต้องซักข้อเท็จจริงในการทำคดี
อืม
ดังนั้นแค่เรื่องว่าเขาไปร้องหรือไม่ร้องกับกองทัพบกก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องมาโกหกดังนั้นก็จึงเป็นเหตุผลให้นิด้าต้องบอกว่านิด้าเชื่อว่าคุณสแตมไม่ได้ไปร้องจริงๆเพราะเขาเป็นคนยืนยันกับนิด้า
อืม เออเมื่อเช้าทนายอีกฝากหนึ่งบอกเลยว่าเป็นเพราะทนายฝั่งคุณแสตมแนะนำให้ไปร้องกองทัพบกนั่นน่ะ
ทนายคนไหนอะคะเราเราต้องต้องถามก่อนว่าสมมุติเอ่อถ้าถ้าเขาบอกว่าทนายของคุณสแตม
อืม
ให้เป็นคนแนะนำให้ไปร้องนิด้าต้องถามกับทนายคลายทุกข์ว่า
อืม อืม
รู้ถึงเพียงนั้นได้อย่างไร
อืม
อ่านึกออกไหมคะว่าสมมติว่าเกิดการไปร้องจริงๆอ่ะเราไปรู้ถึงที่มาที่ไปอีกขนาดนั้นได้อย่างไรว่าทนายเป็นคนแนะนำเพราะถ้าเป็นนิด้านิด้าก็ไม่คุยกับเขาอยู่แล้วเขาจะมารู้ได้ไงว่านิด้าเป็นคนแนะนำคุณสแตมก็ไม่คุยกับเขาอยู่แล้วเขารู้จักใครว่าทนายเป็นคนแนะนำ
อืม
อืม
เออมันก็ไม่น่าจะรู้ได้นะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่าก็จะได้ข้อมูลจากลูกความถูกไหม
มันเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ย หลายๆเรื่องนิด้าไม่อยากให้เขามัดข้อเท็จจริงเอาเองว่าอะไรต้องเป็นแบบนั้นอะไรต้องเป็นแบบนี้คือถ้าสมมุติว่าอะไรไม่ชัวร์ก็ช้าหน่อยที่จะให้ข้อข้อมูลไปก็ได้มันเกิดมันเกิดผลกระทบความเสียหายแล้วการโพสต์ข้อความเนี้ยนิด้าต้องบอกเลยว่านิด้าขออนุญาตที่นิด้าจำเป็นต้องมาชี้แจงหนึ่งคือปกป้องลูกความของตัวเอง
อืม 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 อืม
กับสองนิด้ามองว่ากองทัพบกได้รับความเสียหายด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าการข้อการที่ทนายคลายทุกข์โพสต์ข้อความไปในทำนองว่า
เพราะอะไรฮะ
เหตุที่ตัวคุณสแตมต้องถูกดำเนินคดีเพราะเกิดจากการที่ตัวเองนั่นแหละดันไปร้องเรียนมันทำให้ประชาชนอาจจะมองว่าเหมือนตัวเองอ่ะถูกคนอื่นถูกเพื่อนรังแก
อืม อืม
แล้วตัวเองไปฟ้องพ่อฟ้องแม่แต่ถูกพ่อแม่ตีกลับอ่ะ
อืม
ต่อไปใครจะกล้าฟ้องต่อไปใครได้รับความเดือดร้อนแล้วจะไปกล้าขอให้เจ้าหน้าที่รัฐช่วยปกป้องคุ้มครองช่วยเอ่อสร้างความยุติธรรมให้กับตัวเองเพราะว่าพอตัวเองไปร้องเรียนกับโดนกับโดนหน่วยงานของรัฐมาแว้งกัดเองอย่างเงี้ยต่อไปใครจะกล้าเรียกร้องหาความยุติธรรม
อืม อืมอืมอืม เอ่อเพราะฉะนั้นอ่าคุณนิดายืนยันไม่ได้แนะนำแน่นอนถามแสตมป์แล้วก็ไม่มีถาม
ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงต่อแล้วจริงๆนิด้าว่าข้อเท็จจริงเนี้ยนิด้าว่าประชาชนอ่านหรือฟังข้อความเนี้ยก็น่าจะรู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นความจริงได้อยู่แล้วถึงต่อให้เขาพูด
อืม
จากปากเขาอะนะคะว่าทนายเป็นคนแนะนำให้คุณสแตมต้องถามว่า
อืม
ก็มโนเพราะเขาไม่มีทางที่จะล่วงรู้ความจริงอยู่แล้วต่อให้คุณสแตมไปร้องเรียนร้องเรียนจริงอ่ะเขาจะรู้จากใครว่าทนายแนะนำหรือไม่แนะนำ
อืม เอาความจริง
มโนค่ะ
เอาผมให้ทีมงานติดต่อคุณเดชาด้วยมาคุยพร้อมกันแต่บังเอิญคุณเดชาน่าจะติดภารกิจอะไรอยู่ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นคุณนิด้ายืนยันว่าไม่มีไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเดชาโพสต์บอกกันแล้วกันถูกไหม
ต้องบอกว่านิด้ายืนยันได้ในตรงนี้ว่าทนายไม่เคยแนะนำให้ตัวคุณสแตมนะคะ
อืม
ไปร้องเรียนต่อหน่วยงานใดว่าถูกนายพลข่มขู่อันนี้ประเด็นประเด็นแรกนิด้ายืนยันก่อนว่าทนายไม่เคยมีการแนะนำเช่นนั้น
อืม อืม ทนายคนอื่นมีไหมทนายคนอื่น
ส่วนประเด็น ค่ะ อะไรนะคะส่วนทนายคนอื่นนิด้าก็
ทนายคนอื่น
ทนายอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะคะนิด้าถามคุณสแตมแล้วก็คือไม่ได้มีการปรึกษาหารือกันในประเด็นนี้
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีการแนะนำกันให้ไปร้องเรียนในประเด็นนี้
อืม
ทีนี้ส่วนอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการร้องเรียนต่อกองทัพบกจริงหรือไม่ได้ส่วนตรงนี้นิด้ามาส่งสารแค่ว่านิด้าได้รับการยืนยันจากตัวคุณสแตมเอง
อืม ครับ อืมอืม
ว่าไม่ได้ไม่ได้มีการร้องเรียนเพราะว่าอยู่ต่างประเทศมาสักพักหนึ่งแล้วและปัจจุบันก็ยังอยู่ต่างประเทศค่ะ
อืม อ่ะ
แล้วจริงๆแล้วถ้าไปนั่งดูนิด้าก็เห็นข้อมูลว่าเหมือนกองทัพบกเองเขาก็ออกมาให้ข้อมูลว่าเขาไม่มีข้อมูลการร้องเรียนจากคุณสแตมเข้ามาด้วยนะคะ
อืม
อืมค่ะก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า
อืม
ข้อมูลที่ทนายคลายทุกข์เอ่อโพสต์ประกาศนั้นก็น่าจะคลาดเคลื่อนค่ะ
อืมอ่ะทีนี้ผมถามต่อไปอีกอ่าสแตมให้คุณนิด้าเนี่ยเป็นผู้ทำคดีหรือช่วยให้คำปรึกษาเรื่องคดีที่อาจจะโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองไหม
ไม่ยังตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมชัดเจน
อืม
คือนิด้าจะบอกว่าทุกวันนี้ต้องบอกว่า
คือมันยังไม่มีตั้งเรื่องเป็นคดีถูกไหม
เวลาฟัง ใช่ทุกวันนี้ยังไม่ได้รู้ว่ามันเป็นคดีจริงหรือเปล่าแล้วคือตอนเนี้ยดูแค่จากทนายความของคู่กรณีก็คือทนายคลายทุกข์ที่โพสต์ถึงเรื่องให้ข้อมูลข่าวสารว่าใครจะดำเนินคดีอะไรยังไงกันต่อไปซึ่งนิด้าก็ต้องฟังหูไว้หูว่ามันจริงอะไรมันจริงหรืออะไรมันไม่จริงดังนั้นเลยจึงยังไม่ได้มีการคุยกันเรื่องนี้ว่า
อืม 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 อืม
เราจะต้องตั้งทีมหรือว่าอะไรยังไงแล้วนิด้าก็ไม่รู้อีกด้วยซ้ำว่าต่อไปหากถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองจริงคุณสแตมจะยังไว้ใจมอบหมายให้นิด้าดูแลเคสหรือเปล่าอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ค่ะ
อืมอืมอืมแต่คุณสแตมเมื่อวานนี้ดูเหมือนจะบอกว่าที่ตัดสินใจถอนฟ้อง คดีละเมิด ในทางแพ่งและอาญา กับคู่กรณีเรื่องหมิ่นประมาท หรืออะไรเนี่ย อ่าเป็นเพราะว่าถูกเรื่องหนึ่งสองก็เลยตัดสินใจถอนใช่อย่างนั้นใช่ไหมคุณคุณนิดา
เออถ้าถ้าเขาให้สัมภาษณ์แบบนั้นก็จะเป็นไปตามนั้นนะคะเพราะว่าไอ้ประเด็นเนี้ยนิด้าขอไม่อนุญาตไม่ไม่
อืม
ไม่ให้สัมภาษณ์แทนเขาดีกว่ามันเป็น
อืม
มันเป็นความรู้สึกหรือเจตนาในส่วนตัวของเขาเองจริงๆอะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือในโพสต์คุณสแตมก็เขียนโพสต์เมื่อเมื่อตอนเช้าหกโมงใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
คะว่าได้ยอมถอนไปเพราะ
เออ
ค่ะ
ถูกข่มขู่เรื่องหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็ตอนที่ให้สัมภาษณ์ในโหนกระแส
ค่ะ
อืม
อันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะคะคือพี่หนุ่มมาถามว่าที่ได้ถอนฟ้องไปเนี่ยถอนทำไม
ค่ะ
อืม
คุณสแตมก็เลยบอกว่า
ค่ะ
สองคดีแรกที่มันเป็นของผมที่ไม่ใช่เรื่องฟ้องชู้นะคะผมถอนหมดเพราะผมกลัว
เออ อืม
คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยถามว่ากลัวคำขู่หนึ่งร้อยสิบสองใช่ไหม
อืม
คุณสแตมก็เลยตอบว่าใช่ครับกลัวเข้าคุก
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะ
แต่แต่แต่นิด้าสามารถยืนยันในข้อเท็จจริงได้ในส่วนที่นิด้ารับรู้รับทราบก็คือว่าก่อนที่จะมีการถอนฟ้อง
อืม อืม
มีการพูดประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี้เข้ามาจริงๆในในเรื่องของคดีซึ่งจริงๆมันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีที่ที่คุณสแตมแล้วก็ภรรยาแล้วก็ที่นิด้าดูแลอยู่แต่ว่า
อืม อืม
นิด้ายืนยันข้อเท็จจริงว่า ก่อนก่อนถอนฟ้องมีการพูดคุยประเด็นเรื่องนี้จริงมีการที่ฝ่ายนู้นหยิบยกประเด็นเรื่องนี้มาต่อรองจริงค่ะ
หยิบยังไง
แต่ว่าส่วนว่าเหตุผลที่คุณสแตมถอนเพราะอะไรจะแค่นี้ไหมก็ค่ะ
อ่ะเล่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยนิด้าเล่าเล่าให้เล่าให้ฟังหน่อย เขาเขาเขาหยิบเอามาต่อรองยังไงเอาชัดๆเลย
ค่ะ เออคอนนิด้าขออนุญาตไม่ลงรายละเอียด เพราะว่าคือคือมันมันพูดยากเพราะว่าหนึ่งถ้านิด้าลงรายละเอียดนิด้าถ้านิด้าพูดความจริงมันก็คือการกล่าวหาฝั่งนู้นอยู่แล้ว
อืม
นึกออกไหมคะแล้ว
อืม
นิด้าเชื่อว่าเขาเองเขาไม่ยอมรับอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นนิด้าว่าพูดไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวคดีมันงอก
อืมอืมอืม
แต่นิด้าแค่สามารถยืนยันได้ว่าก่อนการถอนฟ้องในคดีของคุณสแตมมีการพูดคุยเรื่อง ฝ่ายนู้นมีการหยิบยกเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมาพูดจริงค่ะแล้วนิด้าอยู่ในเหตุการณ์ค่ะนี่นิด้าต้องอยู่อยู่แล้วเพราะนิด้าเป็นทนายความค่ะ
อ่าเป็นทนายในคดีที่สแตมฟ้องถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าหมายถึงในห้องไกล่เกลี่ยกันเองหรือในระหว่างพิจารณาในห้องพิจารณา
อันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของการเผยแพร่กระบวนการพิจารณาด้วยซึ่งซึ่งทนายก็จะมี
อืม
ข้อกำหนดในพวกพวกตรงนี้อยู่ที่มันจะเป็นความลับ
อืมอ่าคือที่ผมถามอ่าไม่ตอบไม่เป็นไรให้ท่านผู้ชมเข้าใจ
ค่ะ
ถ้าเป็นห้องไกล่เกลี่ยเนี่ยแปลว่าทั้งสองฝ่ายมาตกลงกันเองถูกไหม
ค่ะ นิด้านิด้าลงรายละเอียดถึงขนาดในตรงนั้นไม่ได้แต่นิด้ายืนยันได้แค่ว่านิด้าก็เป็นผู้รับสารตรงนั้นฝ่ายนู้นส่งสารนิด้ารับสารคุณสแตมรับสาร
อืม อืม อืม
แต่ว่าจะอยู่ในห้องไหนแล้วมีใครอยู่ร่วมด้วยด้วยอีกอะไรตรงนี้นิด้าไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะเพราะมันเป็นเป็นความลับในกระบวนการในของศาลค่ะ
อืม อืม อืมอืม อ่าแต่ถ้าเป็นคดีนี้สแตมก็จะต้องหยิบเอาไปต่อสู้คดีด้วยในที่สุดถูกไหม
หมายถึงยังไงนะคะ
ถ้าสแตมโดนหนึ่งหนึ่งสองอาจจะต้องหยิบอันนี้ไปต่อสู้ด้วย
อันนี้หมายถึงอันไหนเอ่ยเอเอเอตอนที่ที่เหตุการณ์คราวที่แล้วใช่ไหมคะ
ไอ้ไอ้ที่มีการ ต่อรองเนี่ย ใช่
เอ่อต้องดูก่อนว่าตั้งข้อหามาว่าอะไรถึงจะตอบได้ว่าอะไรมันสามารถเอาไปใช้ต่อสู้ได้หรือไม่ค่ะ
อืมอืม อันนี้ได้ยังไม่เคยเห็นแชทอะไรใช่ไหม
เคยเห็นค่ะเคยเห็นค่ะ
ผมไม่ให้พูดอยู่แล้วนะ เคยเห็นไหม
เคยเห็นค่ะ อะไรนะคะ
เคยเห็นแชทนี้ไหม
นี่ได้เคยเห็นค่ะ
เออเป็นแชทระหว่างสแตมกับแจมถูกไหม
เอ่อ ขอไม่ลงรายละเอียด <laughs> เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีกระทบต่อมาอีกแต่ว่านิด้าเห็นเห็นข้อความที่กล่าวอ้างแล้วถ้าถามตัวนิด้าส่วนตัวนิด้ามองว่ามัน ส่วนตัวมองว่ามันไม่ได้เป็นความผิดอะไรค่ะ
อืมเอาผมไม่ถามเนื้อหาอยู่แล้วเพราะเรานำเสนอไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมจะถามอ่าในความเป็นนักกฎหมายแบบทนายความ อ่าคุณเดชาบอกได้เห็นแล้วบอกมันหมิ่นเหม่ว่าจะผิด
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง ผมก็เลยจะถามคุณนิด้าว่าอ่านแล้วเนี่ยไอ้แชทเนี่ยมันเป็นยังไงมันผิดไหม
ค่ะ ส่วนตัวนิด้ามองว่ามันไม่เป็นความผิดค่ะสำหรับนิด้าค่ะ
อืมอืมอืมอ่ะเพราะฉะนั้นข้อความเป็นยังไงเราเผยแพร่ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคุณนิดา
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วปัญหาอะไรกับคุณเดชาจะสะสางกันยังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ต้องไปถามเขาอะค่ะว่าเขาไม่ชอบอะไรนิด้าหรือเปล่าเพราะว่า ถ้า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 จริงๆแล้วถามว่า point ของนิด้าเลยคือในการที่จะต้องมานั่ง มานั่งโพสต์มานั่งเถียงมานั่งฟาดฟันเพราะว่าหนึ่งต้องบอกว่าตนเองนั้นมีหน้าที่โดยตรง
อืม อืม
นะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดคือนิด้าจำเป็นที่จะต้องปกป้องลูกความจนกว่าถึงวันที่ลูกความจะบอกว่าไม่ไว้วางใจแล้วแล้วไม่ประสงค์ให้นิด้าทำหน้าที่แล้ว
อืม อืม อืม
นิด้ามีมีความรู้สึกว่ามัน ถ้าลูกความเราได้รับความเสียหายแล้วอะไรที่มันไม่ถูกต้องแล้วมันเป็นแล้วมันเป็นความจริงที่ถูกบิดเบือนแล้วถ้ามันอยู่ในวิสัยที่นิด้าสามารถแก้ตัวแก้ไขให้เขาได้นิด้ามองว่ามันเป็นหน้าที่
อืม
ที่นิด้าควรจะทำ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อนิด้าเมื่อเมื่อนิด้าปกป้องลูกความแล้วถ้าปกป้องจากการที่อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีดังนั้นนิด้าว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยสภาพของมันอยู่แล้วที่จะเกิดการที่จะเกิดการปะทะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่า
อืม
mindset ของแต่ละคนต่อไปแล้วแหละว่า
อืม
แยกแยะได้ไหมว่านี่คือการทำหน้าที่แล้วไม่มาก้าวล่วงอะไรกันอย่างอื่นในเรื่องส่วนตัวอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่ง
อืม อ่า
นิด้าก็พยายามคงสภาพนั้นไว้ให้มันดีที่สุดแต่ทีนี้ของส่วนของทนายคลายทุกข์เนี่ยอันนี้นิด้าว่าต้องต้องกลับไปมองดูแล้วก็ไปถามว่าเขาได้ทำหน้าที่ เป็นฐานในฐานะทนายความรุ่นพี่อย่างดีให้นิด้าเดินตามเขาหรือเปล่าค่ะ
อืม อืม <laughs> อ่าอย่างรอบหลังนี่ใครเริ่มก่อนเนี่ย
อืม <laughs>
อ่าไม่ใช่เมื่อวานนี้วันเดียวนะมันมีวันก่อนด้วยนะ
ไม่รู้ มันมันน่าจะเป็นอะไรที่มันสืบเนื่องกันมาตั้งแต่นิด้าว่ามันคุกรุ่นตั้งแต่ที่นิด้าบอกว่านิด้ามองว่าท่านววชิระเมธีไม่ผิดและทนายเดชาบอกผิดแล้วแหละนิด้าว่ามันน่าจะเหมือนความเห็นไม่ตรงกัน
อืม
ตั้งแต่ในเรื่องข้อกฎหมายตรงนั้นแล้วมันเลยเถิดมาลามปามในเรื่องส่วนตัวแล้วมันก็แล้วมันก็ไม่ได้รับการสะสางกันมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแหละถ้านิด้าจะมองอะนะคะอืม
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
อ่ะครั้งนั้นเนี่ยผมพยายามไม่เอ่ยรายละเอียดแต่ก็คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณนิด้าจริงๆนะ
ค่ะค่ะ
อ่าถูกไหมที่ตอนนั้นมีเรื่องคุณตั้มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถูกไหม
ค่ะค่ะถูกต้องค่ะ
อ่าคุณตั้มมาเริ่มตอนนั้นแล้วคุณเดชาเข้ามาสนับสนุน
ไม่ไม่ไม่ทนายตั้มทนายเดชาเริ่มแล้วทนายตั้มสนับสนุนค่ะ
เอ๊ะผมจำผิดแล้วที่มีถ่ายรูปอะไรยังไงนะ
ใช่ค่ะท่านท่านทนายเดชาโพสต์ก่อนทนายตั้มโพสต์ตามค่ะ
อ๋อคุณเดชาเริ่มก่อนแล้วคุณตั้มเหมือนกับโพสต์อ้างว่าเป็นหลักฐานอะไรประมาณอย่างนั้นใช่ไหม
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
เออ ครั้งนั้นแค้นไหม
โกรธเพราะว่ามันมันกระทบกับลูกนิด้า
อืม
มันกระทบกับลูกนิด้าอะไรก็ตามที่กระทบกับคนที่เรารักทุกคนทุกคนโกรธอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
ทุกคนโกรธอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
นิด้าว่าแล้วลูกนิด้ายังเด็กแค่ยังไม่หกขวบเลยนิด้ามีความรู้สึกว่าเขาไม่มีเมตตา
อืม อืม
เขาไม่มีเมตตาเขาทำอะไรคิดถึงแต่ความสะใจของตนเองโดยไม่ได้ละคิดถึง เด็กและเยาวชนอ่ะ
อืม
อืมแล้วเป็นทนายของประชาชนกันทั้งคู่นะทั้งทนายตั้มแล้วก็ทนายเดชาแต่ว่ากลับไม่คำนึงถึงเด็กและเยาวชนอย่างเงี้ยนิด้ามีความรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
มันไม่ถูกต้องไม่เหมาะไม่ควรค่ะ
อืมอืมอ่ะ
นิด้าเลยถึงจำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นมา มาแข็งแรงลุกขึ้นมาสู้
อืม
สู้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงไปต่อยตีเขานะคะก็คือว่าจากที่เราคิดว่าเราต่างคนต่างอยู่ไม่วุ่นวายกันแต่ว่านิด้ามองว่าเรา
อืม อืม
ต่างคนต่างอยู่แล้วถ้าถูกรังแกนิด้าก็คิดว่าอ่ะ
อืม
มันมันก็ต้องปกป้องตัวเองมันก็เลยมันก็เลยเหมือนมาสู่กันจุดนี้ค่ะแต่บังเอิญว่าวันนี้ดันมาเป็น
อืม อืม
ทนายความของฝ่ายคู่กรณีนี้นิด้าเป็นทนายของคุณสแตมแต่ส่วนทนายคลายทุกข์เขาเป็นทนายของตัวลูกความหรือเปล่านี้นิด้าไม่รู้เพราะว่าจากที่เขาโพสต์เขาบอกว่า
ใช่
เขาไม่ได้บอกว่าเขาได้รับมอบหมายจากตัวลูกความแต่เขาได้รับมอบหมายจากทนายความเจ้าของสำนวนมันก็ทำให้นิด้าเข้าใจว่าคนที่ติดต่อให้เขามายุ่งยุ่มย่ามเรื่องนี้ก็คือน่าจะเป็นทนายความอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ไม่ใช่ตัวลูกความอันนี้ไม่ได้ใส่ความนะคะเพราะว่านิด้า
อืม อืม
เอ่อวิเคราะห์จากข้อความที่เขาได้โพสต์เอาไว้เองในเพจของเขาก็ลองไปดูได้ค่ะ
อืม อืม อืมอืม อ่าเพราะฉะนั้นใช้คำว่ายุ่มย่ามเลยเหรอ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็ก็เอาหอมปากหอมคอนะ
เอาก็ประมาณประมาณคือถ้าถ้าถ้าแยกแยะกันได้ว่าเรื่องงานก็คือเรื่องงานนี้ได้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะด้วย
กองทัพกองทัพ กองทัพ
ทะเลาะกันด้วยอย่าเรียกว่าทะเลาะโทษทีค่ะ
กองทัพ
เอ่อต่อสู้กัน defend กันด้วยเรื่องงานสุดท้ายแล้วมันไม่ไม่รุนแรงมากไปกว่านี้หรอกค่ะเพราะว่ายังไงมันก็มีกรอบการทำงานมันจะมีกรอบในการทำงานอยู่แล้ว
อืม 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 อืมอืม
แต่ถ้าไปเรื่องส่วนตัวเนี่ยอันนี้มันนอกกรอบมันมันไปได้สุด
อืม
สุดไม่รู้จะสุดยังไงแล้วอะค่ะ
ครับครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามกันดูต่อ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวพยายามจะติดต่อคุณเดชาต่อไปแต่เช้านี้ขอบคุณคุณนิด้าเพื่อจะมายืนยันว่า
ค่ะ จริงๆจริงๆขออนุญาตพี่สรยุทธนิดนึงว่าจริงๆดีด้าไม่ได้เคยไม่ถ้าไม่ได้โฟนอินให้สัมภาษณ์อะไรในไหนเลยนะ
อืม
วันนี้จริงๆอยากคุยเพราะว่าตอนที่ทีมงานติดต่อมาบอกว่านิด้าจะได้โฟนเข้ากับตัวทนายคลายทุกข์เขาด้วยจริงๆนิด้าอยากคุยกับเขาแล้วสุดท้ายนิด้าก็พลาดโอกาสในการได้คุยกับเขาอีกอยู่ดี
อืม อ่าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเขาแล้วพี่จะติดต่อไป
จ้ะ ได้ค่ะพี่สรยุทธ์น้องไบร์ทขอบพระคุณมากนะ
อ่าแต่เพื่อจะมา
ค่ะ
คะ
เพื่อจะมายืนยันว่าสแตมไม่ได้เคยไปร้องกองทัพบกถ้าฟังจากสแตม และทนายก็ไม่เคยแนะนำให้สแตมไปร้องกองทัพบกอย่างที่อีกฝั่งหนึ่งว่าเพื่อจะยืนยันตรงนี้ก่อน นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณตรงนี้ก่อนคุณสรัญญาครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอ่ะ สวัสดีครับ
ค่ะ
นักข่าวรายงานเข้ามาเนี่ยน้องไบร์ทว่ามีการตรวจสอบไปที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์กองทัพบก
ซึ่งมันจะมีข้อมูลนะคะว่าช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมามีใครมาร้องเรียนอะไรยังไงบ้างไม่พบว่ามีใครมาร้องเรียนเรื่องพลตรีขู่คุกคามจะยัดข้อหามาตรา
เป็นยังไง อืม
หนึ่งร้อยสิบสอง
และล่าสุด
พลตรีที่ถูกกล่าวถึงในข่าวเนี่ยคือเกษียณอายุราชการไปแล้ว เจ็ด ปี
อ้าวถ้าเกษียณแล้วก็ไม่ใช่บทบาทที่จะไปกองทัพจะทำอะไรได้นะ
ใช่ไหมคะ เพราะไม่ใช่กำลังพลแล้ว
เออ อ่าถ้าเกษียณไปแล้วนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม